ช็อกเธอคนนี้สารภาพเคยซัดยา100 เม็ดกรีดแขนเพราะเหตุนี้ แอนนาเปิดใจเคยติดสั้นเมื่อเดือนที่ผ่านมาสาเหตุเพราะหยุดยาซึมเศร้าเอง มีเรื่องหนึ่งที่หลายคนไม่ทราบเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเราเพิ่งคิดสั้นจากภาวะการติดยาเสพติด เราเป็นคนติดยาจิตเวชแล้วเราเลิกเองไม่กินยาเราเข้าใจว่าไม่ได้เป็นแล้ว และเราก็รู้สึกว่าไม่เป็นก็ไม่ต้องกินใช้วิธีการฉีดตัวอื่นที่เป็นยาเสพติดฉีดเข้าเส้นเลย มันเป็นยาแก้ปวดก็ไปตามคลินิกต่างๆว่าเราปวดนั่นปวดนี่แต่จริงๆเราไม่ได้ปวด จนสุดท้ายมีนาคมเริ่มดาวเมษายนอยู่ไม่ได้แล้วรู้สึกว่าเบื่อหน่ายโลกไม่มีความสุข ไปซื้อพารามา30 เม็ดมีของเดิมอยู่ประมาณ25 เม็ดยานอนหลับอีกรวมๆกินไปเกือบ100 เม็ดนะ ปรากฏว่ายังอยู่เหมือนเดิมไม่ตายหัวเราะพูดง่ายๆว่าเราเข้าสู่วังวนการติดยาแก้ปวด โดยไม่รู้ตัวเพราะเราถามคนอื่นก็บอกว่าไม่ใช่ยาเสพติดแต่มันคือการติดยาแก้ปวดก็มีภาวะจิตตก ดิ่งดาววันที่ 28 เมษายนเราก็คิดสั้นแรงสุดก็คือทำร้ายตัวเองกรีดที่แขนตอนนั้นไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไป แต่รู้สึกแค่ว่าอยู่ไม่ได้ มันเลนลานจากนั้นงานอะไรเราก็ทำไม่ได้เลยเพิ่งมาดีเมื่อประมาณวันที่ 29-30 พอหายเราก็ไปวัดเลยก็ลองเลิกฉีดยาแก้ปวดตัวนั้นดูก็หายแล้วก็ไปหาหมอจิตเวช พุดเดิ้ลพอไปเห็นสภาพนั้นตกใจมากพอเปิดแผลดูนางก็ไม่บอกนางบอกว่าล้มแล้วก็บอกว่าหิวข้าว พาไปกินข้าวหน่อยเราก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปหาหมอก่อนไปเย็บแผล คุณหมอก็บอกว่าคนไข้มีภาวะอะไรหรือเปล่าเพราะเป็นรอยทำร้ายตัวเองมาตอนนั้นแอนนา ก็ยังไม่ได้บอกนะว่าคิดสั้นพอเย็บแผลเสร็จกลับบ้าน วันรุ่งขึ้นนางถึงสารภาพแอนนาคนในบ้านก็ร้องไห้กันใหญ่ว่าเราทำแบบนั้นทำไมซึ่งเราก็บอกคนในบ้านว่าเราไม่ได้เศร้าเลยนะ แต่เราไม่รู้ตัวตอนที่เรารับยาหมอจิตเวชเราไม่เคยเป็นแบบนั้นเลยเคยทำก่อนที่เราจะรับยาเมื่อ5 ปีก่อนเพราะเราเป็นโรคซึมเศร้าแต่ก็ไม่ได้เอามาเป็นคอนเทนต์เพราะมันเป็นเรื่องชีวิตคน ถือว่าเหตุการณ์ของแอนนาเป็นบทเรียนเตือนสติใครหลายๆคนว่าอย่าหยุดยาเอง ถึงแม้จะรู้สึกว่าตัวเองหายดีแล้วก็ตามควรให้แพทย์เป็นคนวินิจฉัยให้ดีกว่ามาน่าเสียใจกับสิ่งที่อาจเรียกคืนกลับมาไม่ได้แล้ว